ฝนตกครับผม <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับทุกท่านครับผมวันนี้ก็พบกับช่องปั๋งคุง Channel ครับ พามาดูอ่างครับผม ฝนตกแรงมากเลยครับ บรรยากาศบ่ายสามครับผม วันหยุดครับวันนี้วันอาทิตย์ครับ อาทิตย์ที่เจ็ดครับผม ใช่ป่าวะ นี่น้ำ เจิ่งนองเลยครับผม ดอกไม้ หญ้าขึ้นเต็มเขียวชอุ่มเลยครับ โห พามาดูอ่างครับผมอ่างที่บ้านครับว่าน้ำจะเต็มไหมครับน้ำเป็นยังไงบ้าง ดูบรรยากาศไปก่อนครับผม เดินทางนี้วะ เดินตรงนี้ได้ไหมวะโอ้น้ำไม่เต็มเลยวะ นะครับท่านผู้ชม น้ำได้แค่นี้เองวะ โอ้ยาลุกมากเลย ยาลุกไปบ่ไป มาดูทางอื่น อันนี้ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับผม ฝนปล่อยๆอยู่ครับ ใครมาตัดตัดต้นมะขามเทศวะเนี่ย โอ้ยสิง สิงเป็ดสิงไก่เลยแกเอ้ยดูดิ ต้นมะขามเทศดีๆก็ตัดทิ้งไง อุตส่าห์มันออกหน่วยกิน อยู่ไหนวะ ตัดทิ้งจ้อย นี่ครับท่านผู้ชม ดูมุมสูงครับ น้ำตกฝนตกมาแรงมากนะครับ น้ำยังไม่เต็มเลย ชาตินี้ไม่คงไม่เต็มหรอกมั้งนี่ อุ้ย ต้นใหญ่ก็ตัดไหม อุ้ยตัดไปแล้วแม่อุ้ย มะขามเทศตัดไปแล้วไหมเว้ย ต้นในตำนานเลยตัวเนี่ย นี่ครับถูกตัดไปแล้วโล่งเลยครับผม โอ้โห ในที่สุดก็ตัดแล้ว ต้นนี้ก็ตายแล้ว ต้นคูณครับผม นี่ครับดูมุมกว้างๆครับผม ก็ อันนี้ฝนตกอยู่นะครับผม ดูครับ ฝนตก โอเค ตก โอ้ตัดแล้วตัดแต่ใด ตอนไหนนานแล้วไม่ได้มาครับผม โอ้โดนล็อกกิ่ง ดู บริเวณนี้ครับ <coughs> ยังตกเลยกอไผ่อันนี้กอไผ่ลวกนะครับผม ก็มีหน่อใหม่ เพิ่มขึ้นมาอยู่เรื่อยๆครับนี่ไง หน่อใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ กำลังรัดขึ้นเรื่อยๆครับ มีอยู่สองกอสามกอครับผม นี่ก็เป็นฝายนะครับน้ำล้น ครับหรืออ่างทะลุนะ ตอนสมัยเด็กๆผมเรียกอ่างทะลุครับ ครับอันนี้จะมีต้นมะขามเทศคือต้นตรงนี้ครับ ถูกตัดจ้อย เรียบร้อยครับผม ก็เป็นนั้นว่า น้ำก็ยังไม่เต็มเขื่อนนะครับผม สูบน้ำไม่เต็มเขื่อนแล้วก็ต้อง รอขุดบ่อใหม่ครับผมรอบ่อใหม่ อืมดูดิ จะมีใครเสนอไปเนาะในที่ประชุมเนี่ย ดูดิ ต้นอันนี้ก็ขึ้นเต็มเลยมายาลาบ อ่าเต็มเลยครับ ฝนตก อ่ะเราผม ต้องกลับแล้วครับฝนมันเริ่มปล่อยแรงแรงแล้วครับ อัปเดตเรื่อยๆครับผมบางทีก็ไม่ค่อยได้ทำครับส่วนมากทำแต่งานครับ ป่ารกมากเลย โอเคครับงั้นก็ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไป ให้โลกได้รู้ว่าน้ำยังไม่เต็มนะครับ ก็ทำการบูรณะใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆครับผม ก็ นี่ครับบรรยากาศครับผม เป็นไงฝนตกนะครับเนี่ยครับ โอเคครับผม ไปเจอคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม คลิปนี้ลาเพียงแต่เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ